โรมแสดงความผิดหวังที่ธรรมนัสและนฤมลไม่มาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการมั่นคงเกี่ยวกับสแกมเมอร์ การเมือง https://www.bangkokbusiness.com/category/politics เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2568 เวลา 12:58 น.นายรังสิมันต์ โรม ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเสียดายที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าและนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ไม่เดินทางมาแจงข้อสงสัยเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของพวกเขากับกลุ่มทุนจากกัมพูชารวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เร่ขายบริการหลอกลวงโดยนายรังสิมันต์แสดงความเห็นว่าการที่พวกเขาไม่มาชี้แจงสร้างคำถามให้กับสังคมและสวนทางกับนโยบายของรัฐบาลในการจัดการปัญหาสแกมเมอร์ที่มีความสำคัญเป็นลำดับแรกของประเทศ ในการประชุมที่รัฐสภาวันนี้คณะกรรมาธิการได้เชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายคนมาเพื่อให้ข้อมูล โดยมีประเด็นสำคัญในการศึกษาเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างรัฐมนตรีและกลุ่มทุนจากกัมพูชาซึ่งคุณธรรมนัสและนางนฤมลไม่ได้มาชี้แจงตามคำเชิญ นายรังสิมันต์ให้สัมภาษณ์ว่าเราได้มีการติดตามและประสานงานให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเส้นทางการเงินที่อาจจะเชื่อมโยงกับการฟอกเงินที่เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้การปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ประสบความสำเร็จมากขึ้นเขายังกล่าวอีกว่าแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้ไม่ได้ดำเนินการอย่างเปิดเผยการฟอกเงินกำลังเกิดขึ้นในความมืดและหากไม่มีการตรวจสอบจากรัฐเราจะไม่สามารถจัดการกับศัตรูที่ซ่อนอยู่ได้ เมื่อพูดถึงการไม่เข้าร่วมประชุมของผู้ที่ถูกเชิญมานายรังสิมันต์แสดงความสงสัยว่าทำไมใครหลายคนถึงไม่กล้าที่จะมาพวกเขาหวาดกลัวอะไรที่จะไม่มาตอบคำถามเนื่องจากปัญหาดังกล่าวถือเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลเน้นย้ำความสำคัญเมื่อไม่มาให้ข้อมูลย่อมกลายเป็นประเด็นให้สังคมตั้งคำถามว่ามีเหตุผลอะไร นอกจากนี้เขายังพูดถึงการที่ชื่อของนักการเมืองชอบโผล่ขึ้นมาบนเวทีนี้โดยเขาเปิดเผยว่ามีนักการเมืองหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้แต่ไม่เพียงแต่เฉพาะนายธรรมนัสเท่านั้นคงมีแวดวงอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายสำหรับประชาชนที่ไม่สบายใจกับการดำเนินการเช่นนี้เขาแน่ใจว่าไม่มีใครมีความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง การที่ผู้เกี่ยวข้องไม่มาตอบคำถามกลับเป็นคำถามที่สำคัญว่าทำไมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรัฐบาลยืนยันว่าปัญหาสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติสิ่งนี้น่าจะกระตุ้นให้มีการหารือและพูดคุยกันมากขึ้น โดยเฉพาะการติดตามว่าในอนาคตเราจะสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้อย่างไรไม่ใช่เพียงแค่การพูดถึงในโซเชียลมีเดียหรือบนเวทีการเมืองแต่ต้องมีการดำเนินการที่ชัดเจนต่อไป ท้ายที่สุดนี้อยากตั้งคำถามกับทุกคนว่าคุณคิดว่าใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้จริงๆระหว่างการฟอกเงินกับการหลอกลวงพวกเขามีความสัมพันธ์กันอย่างไรหากไม่มีการดำเนินการอะไรเลยจะทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลลดน้อยลงหรือไม่เชิญร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ครับ